สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง คุยข่าววงในกับพอยุทธคุยข่าววงในสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกเรื่องที่พี่น้องอยากรู้ก็คอมเมนต์เข้าไป พอยุทธก็สิตอบให้ อันใดตอบได้เล่าก็ตอบ อันใดตอบบ่ได้เล่าก็สิบ่ตอบ ก็ได้มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้าไปเนาะพี่น้องเรื่องทีมงานตลก แล้วก็เพิ่นก็เว้าเรื่องทีมตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ละพอยุทธเล่าก็เลยว่าทีมตลกมีผู้ใดแน่ ซึ่งพอยุทธเล่าก็ได้คุยกับนายห้างโจเรียบร้อยแล้วว่าทีมตลกมีผู้ใดแน่สิเอาผู้ใดแน่โตเก่าโตหลักก็ยังอยู่ก็มีโตใหม่เสริมเข้ามาบ้าง เอาพี่น้องไปฟังจากพอยุทธในไลฟ์สด คุยข่าววงในสาวน้อยเพชรบ้านแพงวังสายๆที่ผ่านมานี่นะครับ ก็ขอบคุณเครดิตจากช่อง YouTube ยงยุทธลำเพลิน Official นำเด้อครับ
พ่อใหญ่แหลมรับ รับบทคนจุดบั้งไฟ เสียคนกำลังเป็นสาว ก็จั่งซี้ล่ะครับ มะนาวสีคางถลอกแล้ว มันว่าเขาสร้างนักร้องเสียงบ่ดีให้ดังตอนนี้เทียบกับน้องร้องดังหลายๆวง น้องเสียงไม่เก่งแต่น้องไม่มั่นใจ เกี่ยวกับลำโพงพี่น้องเกี่ยวแต่ว่าก็อย่าไปโทษบอกลูกสาวแล้ว บอกทีมงานสุคนนำครับ พวกพ่อการปีนี้รับบทอะไร รับบทเป็นพระอินทาธิราชไทยครับเพราะมาล่าสุดแล้ว เป็นอินทาธิราชไทย ก็ความจริงเงาะน้อยเสียง เงาะน้อยมันมาทำหน้าที่เป็นเป็นเป็นนั่น ตลกพี่น้องพร้อมกับคำลวงคำลวงขนาดตาดีส่ำใดล้ำดีเรียนดีครับ แต่ต้องให้มาฝึกทางตลกซะก่อนจะได้มีความสามารถหลายขึ้น บอกบอสแล้วบอสปีนี้เสียวคำลวงกับเงาะน้อยขึ้นเล่นตลกเด้อเอาไม่อ้ายว่าซั่น เพราะฉะนั้นคำลวงก็ถือบรรจุเป็นตลกเรียบร้อยแล้วเจ้าสิรอปานใดก็ตามสั่งเด้อคำลวงเจ้า ลูกสาวไปสอบหมอเขาสอบ คณิตศาสตร์นางว่าสงสัยสิได้เป็นหมอลำนางว่าเห็นบ่เจี๊ยบ เป็นหมอลำง่ายที่สุดตลกมีไผแน่ตอนนี้ก็มีมีพ่อแหลมมีปุกลุก มียายเวอร์มีใหญ่เป็นตาย้าน มีเงาะน้อยคำลวง
ถามพ่อหยุดก่อนสิเฮ็ดแบบใดสิไปบ่
ไปพ่อก็สิไปอยู่ ออกไปน้ำกันนี่แหละเดี๋ยวเขารายการแล้วเดี๋ยวก่อน มัน มวยมันวันชก มีหลายคนครับแต่น้องมาในฐานะลูกบุญธรรมเพิ่นครับเรียนตำแหน่งไหนก็เป็นตัวสำคัญหมด
อิหยังผู้ใดว่าอิหยัง อิหยังอันว่าอิหยังอันว่าอิหยังอนงหรืออิหยัง
ฮะ ไปหยัง
อนุหรืออิหยัง ว่าไงสหายพูดอะไรให้คนอื่นหาข้อมูลดีๆชอบไว้ ทุกคำพูดเพิ่นว่าผู้ใด
จากเพิ่นว่าผู้ใดก็แล้วแต่เพิ่นน่ะ เอายายตุยมาแล้วอ่ะมาได้จ้ะยายตุยค่านั้นคุยกันแต่พูดตลอดยายเวอร์ครับเพิ่นใหญ่เป็นตาย้านพุ่นล่ะ เราค่าเลี้ยงควายครับ
เดี๋ยว รถนี่ไป